สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุขมมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยโพสต์แบบนี้คุณ ขนลุกคักปู่เอ้ยเมื่อโทรหาแม่ แอนแม่รับสายทันทีเนาะพี่น้อง FC กับคอมเมนต์รัวๆพี่น้องเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังล่าสุดบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้ ขนลุกคักปู่เอ้ยเมื่อมื้อนี้โทรหาแม่แตนรับสายทันที แล้วก็ว่าโอ้ยปกติบ่ค่อยรับนะเพื่อนคุณแม่คุณลูกหยอกกันน่ารักจริงๆค่ะสัน FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่าเรากำลังคิดฮอดลูกชายพอดีคิดฮอดกันละดูออกสันพี่น้อง แม่เราก็คิดแม่แตนคิดว่า คิดฮอดลูกเนาะพี่น้องคิดฮอดลูกคงเหงานำบ่มีหมู่ว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าเนาะเพราะว่า เห็นเบอร์โทรเป็นเบอร์ลูกชายแม่แตนก็ดีใจเนาะบอส แม่แตนเราไปหาหลานอยู่ซำสูงพึ่งแต่กลับเราก็คิดฮอดลูกชายเราเด้ละเนาะจ้าสัน แม่ทุกคนเราด้วยก็คอยฟังเสียงโทรศัพท์มันจะดังไหม เนาะลูกสิโทรมาหาบ่เนาะรับไม่ทันนั่งเฝ้าไว้ว่าซั่นพี่น้องจ้า FC ก็ว่า แม่สุผู้สุคนก็คิดฮอดลูกเนาะพี่น้องนี่คือความรักและความห่วงใยของแม่เด้อบักนายถ้าโทรผิดเวลาก็จะจ้องรอถ้าโทรศัพท์ลูกแล้วว่าซั่นพี่น้อง เราคงเหงาพี่วิทย์ไม่อยู่เลยรอลูกชายโทรผู้เฒ่าบ่คอย พกดอกโฟนผู้เฒ่าบ่คอยถือโทรศัพท์ดอกดีตัวบ่หลงหม่องบางครั้งความยุ่งก็ทำให้ลืมอยากโทรหาย่านว่ารบกวนเขาทำงาน ให้เขาโทรหาเองในเวลาที่เขาเหนื่อยก็ ให้เขาพักจ้าลูกสันแม่ก็ ห่วงลูกเนาะพี่น้องแปลว่าคองท่าโทรศัพท์ลูกชายอยู่เด้นี่ โทรปุ๊บรับปั๊บประสันพี่น้องบอสบอยแล้วก็ตอบคอมเมนต์ปกติโทรหาทุกวันตอนเย็นครับแต่ก็ต้องรอกดสองสามครั้งถึงจะรับสายแต่วันนี้กดปุ๊บรับปั๊บครับป้าบุตรสันพี่น้อง ปกติต้องเราก็โทรสุกมือแต่วันโทรสองสามเที่ยค่อยรับนะพี่น้องนี่คือความรักและความ เป็นห่วงของแม่ที่มีต่อลูกตลอดได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วความคิดฮอดจ้า ย่าเริ่ม จะติดโทรศัพท์แล้วจ้าดูคลิปหลานๆสันพี่น้องเพราะว่าเราเบิ่งคลิปหลานเราประจำอีหลีแล้วพี่น้องจ้าน้องนั่น เพชรน้องพลอยเนาะพี่น้องแม่แตนคิดฮอดลูกชายมั้งครับแม่แตนเราก็รอลูกชายโทรหาอยู่เลยรับไวความคิดฮอดลูกชายจ้าแม่นเนาะพี่น้องจ้าแม่แตนเราก็คิดฮอดลูกแล้วพี่น้องจังไดก็ ดีใจนะแม่แตนลูกชายเราโทรหาเนาะพี่น้องก็ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆจ้าเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย